បងខ្លាញ់ក្រមុំការកេតខ្លាញ់ក្រមុំការកេតបងមិនចង់អាអញញ៉ៃបងអើយបងមិនចង់អាអញញ៉ៃបងចង់ដេញអើយទំនៀងដីបងមិនចង់អញញ៉ៃបងមិនចង់អញញ៉ៃខ្លាចស្រីគេបងអញញ៉ៃគ្នាតែកសឹបអញញ៉ៃគ្នាតែកសឹបបងមិនអោយចាស់ដេញក្រមុំមកបងបងមិនអោយមកចាស់អោយចាស់ដេញបងមកអោយចាស់ដេញខ្លាចត្រីគេតែអើយខ្លាចត្រីគេ
อันนี้มันไม่ได้
โอ้โห ปู่สุดยอดเลย
สุดยอดสุดยอด
ปากการันเจ๊จ้ะปู่
อืม
โอ้นี่ฮะ
อีกสักเพลงไหมเนี่ย
จัดสักเพลงนะปู่ ไม่ลิขสิทธิ์แน่นอนเพลงเนี่ย
เอ๊ะ
แท้ๆของปู่
แค่นั้นพอเอโกนเลิก
ไหนนะพอ
ประนบนมัสการดอลคุณเปรียพุทธคุณเปรียธรคุณเปรียสังคุณอาจารย์ มันทาเตครูประมาณประมาณ ขยมสมเลือกครูอาจารย์ตุกเลอนอเกสา มเรียมได้ดอมโกนเลือกอรัตเนสักกระหนึ่งบูเจียทาเนเปรียพิรมทาพิสารนอขยมบังกม เลิกกุลดลเปรียพุทธเปรียธรเปรียสังเกิดสเรบ នគុណក្លឹបមហាយាដានងសងខាងបៃតានឹកដល់អនុសវណ្ណព្រាកម្មប្រវាចាគុណគោអង្ខរាទាំងសាមណសំបីនឹកដល់ណគុណថាវធតសរតនឹងចកតាវិរុលហាគុវេរុរាតតបតព្រះអង្គឋានាងឆ្លានរសាប្រចាំទៅហើយណទាំងបួនចុងពោឆ្វែលខ្លួនអាបងដងអាងាមកឆាប់ឆាប់ប្រញាប់មកណាគុណលោកគ្រូមកជួយខ្ញុំអេងជួយ មករៀមដៃកូនលើកសិនកោអារកតង់ថ្ងៃតង់អាយប់មកសុំរំលឹកពួកឯកណាច់ទេអបងឯកណាច់ទេអបងអាបានរៀបថ្វាយអើយនៃអាសុំមេ
ត្រុតអើយត្រុតត្រងត្រុតមកពីត្បូងគ្នាខ្មានសាមសិបត្រុតមកពីត្បូងគ្នាខ្មានសាមសិបបម៉ែមិនជឿអាចចេញមករឹបមើបម៉ែមិនជឿចេញមករឹបមើគ្នាខ្មាតអើយសាមសិបមកពីខាងត្បូងអូថាគ្នាខ្មាតអើយសាមសិបមកពីខាងត្បូងហើយ
สามสิบนี่สามศูนย์เด้อผู้ชม
สามศูนย์นะสามซับ
เออสามสิบนี่สามศูนย์บอก
ครับ
โอ้สามสิบนี่สามศูนย์
ครับ นี่อันหนึ่งเลย ท่านโครงการ ที่โครงการของ เลิกพลทหารสามพัน สามคืน ขณะนี้เนี่ย ลงทุนตีกลองครับ แอดหมดเดินหน้าหน่อยแอดหมด
អូខ្ញុំសូមវបួងសួងនេះព្រះគុណខ្ញុំអើយតអង្គទេវតាអូខ្ញុំសូមវបួងសួងនេះព្រះគុណខ្ញុំអើយតអង្គ เทวดา เตียงชอง วากามาเตียงชองกามา
อย่าลืมนะครับอย่าลืมนะครับ
หนึ่งเตียงอังประมใบ เตียงชอง วากามาเนเตียงชองกามา หนึ่งเตียงอังประมใบ สมโลกว่าเยียงโมกเน ทลายเอ้ยโม
ผมว่า
ยปวดใจ
อ่ะเดี๋ยวไปดูใกล้ๆครับ แล้วเราทำงานด้วย
สมโลกว่าเยียงโมกเน ทลายเอ้ยโมยปวดใจ เสรย สุสดย เสรยสุสดย จบใจ ขยมมาพอง โอทาเสรย สุสดย เสรยสุสดยจบใจขยมมาพอง โกนันเจือนเตียงครูตุน ทลายเอ้ยอันเจือนเตียงครูนอทม
เงียบแล้ว
โอนอันเจือนเตียงครูตุน ทลายเอ้ยอันเจือนเตียงครูทม มีบาเอ็นพรม เทวดาเอ็นพรม โมกช่วยนอสันนอเถื่อน มีบาเอ็นพรม เทวดาเอ็นพรม โมกช่วยนอสันนอเถื่อน สายเจียโกนสวยหนาวว่าจะเรือนเน ทลายเอ้ยโมกช่วยว่าปั๊มมาเป็น โปสายเจียโกนาสุจเรือนเน
ครับ ตอบครับคอมเมนต์เลยนะ
ทลายเอ้ยโมช่วยนอปั๊มมาเป็น เอาพอแล้ว <laughs> อันนี้เซิร์ฟเซิร์ฟก่อนเซิร์ฟเซิร์ฟก่อน
อันนี้ปู่เซิร์ฟๆก่อนนะครับ
ลองเสียงลองเสียงอ่ะ
ลองเสียงครับ
ลอง
ลองเสียงก่อนทำเลขน้ำมนต์นะครับ <laughs> นี่
โซแล้ว
เพราะมากเลยนะครับ
ฮะ
ปู่ร้องเพราะมากเลยเป็นเป็นเพลงอะไรครับลูกเรียกเพลงอะไรครับปู่
ฮะ
เรียกเพลงอะไรครับตอนนี้
เพลงบูชาเทวดาบูชาครูเชิญครู
อ๋อ
อ่าให้มา ช่วย เสริมบารมีสร้างบารมีเบิกเมกิทาโมปปิงปมพลเตียบเทวดาอินพรหมครูบาอาจารย์ครูตุยครูทมเจ้าโมปปิงปมพล
ครับ
อืม
น้องไห้เจ้าโมปปิงปมพลไอ้กูนไอ้เจ้า ลงมาเสริมบารมีหนุนบารมีให้เราเนี่ยแหละ อืม เนาะ
ครับอ๋อ
อ่าก็เป็น
นี่เป็นเพลงครูเพลงเทวดาเออ
เพลงเล็กๆน้อยๆ
ครับ
ร้องเล็กๆน้อยๆก่อน
ทำไมไม่ใส่แมส
ให้ เดี๋ยว
เอฟ ซีไม่เคยได้ยินนะ
ไม่เคยได้ยินค่ะปู่
แอดมินไม่เคยได้ค่อยได้ยินนะไม่เคย
แอด
แอดมิ
ได้ยินนะ
มินก็ไม่เคยได้ยินนะ
นก็ไม่เคยได้ยินครั้งแรกค่ะปู่
อืม
เดี๋ยวก็มารอ
ร้องเพราะมาก
มารอชุดใหญ่ชุดใหญ่ไฟกะพริบ
ที่จริงที่จริงก็ดนตรีสดนะครับคุณผู้ชมแต่เราไม่ได้ถ่าย
แดนเซอร์ก็ไม่ได้มาปก
ปกติจะมีครบชุด
ไม่โดนแบนหรอกมั้งผมไม่ได้ใช้เพลงเขา
อ๋อไม่โดนแบนครับเพลงสดนะครับเพลง
ไม่ใช่เขมรเพลงสด
อ่ามีผู้ อ่า สีโซเพราะมากตีกลองเพราะมากก็เป็นชุดเต็มชุดเลยแต่ว่า ในช่วงโควิดก็มาไม่เต็มสูบเนาะมาคนสองคน
ชื่อเนี่ย จานบายบาย
ไม่ได้เยอะ
สร้างบายวัน
ปู่มีคนถามว่าปู่จะทำน้ำมนต์ช่วงไหนเนาะ
ใครถาม
นี่ เอฟ ซี ไลฟ์สดอยู่ปู่
เขาได้ให้
เอาไลฟ์สดบ่
จ้า
เบอร์มาไหม ให้เบอร์บัญชี
ไลฟ์สดที่ไหน YouTube บอก
ยูยูทูบปู่
แล้วไม่ให้ไลน์มา
ใจเย็นๆปู่ยัง ทำงานอยู่เลย
ไลน์นะ
อ่ายังไม่เสร็จเลยนะดู
เออใจเย็นๆอยากได้ของดีก็ใจเย็นๆอยากได้ตัวดีก็ใจเย็น
เบอร์โทรนี้ไม่ไม่ใช่ไลน์ฮะเบอร์โทรในกล่องนี่มันไลน์
เออจะ ต้องรออดทนรอ เอฟ ซี ก็ต้องเข้าใจปู่ด้วยไม่ใช่ว่าอยากได้อยากได้อยากได้
ไม่รู้
ครับ
เราก็ต้อง อ่าให้เวลาเนาะ
ครับ
เออแต่เราไปทำงานเรายังต้องทำงานแปดชั่วโมงเลยถึงจะได้เงินถึงจะได้เงินเดือนทำได้เป็นเงินเดือนเขาถึงจะออกเงินเดือนให้ใช่ไหม
ครับ
ฉะนั้นการรอตัวดีรอสิ่งดีๆเราก็รอสักแป๊บอย่าพึ่ง อย่าพึ่ง อยากได้มากเอออย่าพึ่งไปยึดติดมันมากถึงเวลาก็ได้เองถึงเวลาก็ให้เองเนาะ เออ
ครับ
อะไรก็ช่างเมื่อมันถึงเวลามันก็จะมาเอง ถ้าเรายิ่งเร่งยิ่งรีบมันก็จะไม่ได้
ครับ
เออ
ปู่ตั้งแต่
เหมือนเมื่อวานก็บางคนก็ให้ปู่จุดธูปให้ ให้ลาวให้ลาวให้ลาวมันก็เลยกลายเป็นอะไรก็ไม่รู้มันเหมือนเด็กเล่นขายของเนาะ
อ๋อ
ปู่ก็ไม่อยากให้มันเป็นอะไรที่มันเป็นเล่นๆก็อยากจะให้มันดีๆไปเลยได้ก็คือได้ดีๆไปเลย อืมถูกไปเลยได้ไปเลยอย่างนี้นะ เนาะ
จ้ะ
ครับ
เออ
แต่ดูแลปูตั้งแต่เช้าเลยนะครับนี่เย็บกลวยเย็บกลวยนะครับบรรยากาศ กว่าจะเสร็จอันนี้แค่ส่วนหนึ่งนะที่ให้เห็นเนี่ย จัดด้านหน้าประดับต้นกล้วย ประดับทุกสิ่งทุกอย่างนะครับ เขาเรียกพิธี นิมนต์ พระแก้วเข้าพรรษาด้วยปู่เนี่ย วันนี้
นิมนต์ปูนแหละเข้าพรรษา
นิมนต์ปู่ด้วย <laughs> นิมนต์ปู่เข้าพรรษาด้วย
เข้าพรรษาเองนี่แหละ
เข้าพรรษาอ๋อ
จะโดยจะโดย
อ่ะ
จะโดยย่วง
จะโดย
จะโดยเวลาจะโดย
บนห้อง โอ้มีลายภาษาด้วยนี่ครับเนี่ย อ่ะคุณผู้ชมก็รอติดตามปู่เด้อนะครับก็ติดตามทางทีมงานนะครับมาหลายช่องวันนี้
เดี๋ยวพักกันจะโดยก่อนสักครู่หนึ่ง
นะครับก็
จะโดยจะโดย
รอติดตามนะครับช่องขุมทรัพย์พญานาค
แซมไซแซมไซ โมเยอะจะโดย
แซมไซโมโมจะโดย แมนบอก แมนประตู
เนี่ยสดๆนะครับตอนนี้นะครับ
ใช่ไหมใช่ไหม
เออแซมไซจะโดย
แซมไซจะโดยเด้อ แซมไซจะโดยกับละห้อง
หกหกบายหกบาย ภาษาเขมรก็หกบาย
ฮบบาย
อืม
จะโดยฮบบายเด้อ
ภาษาไทยก็ทานข้าว
ทานข้าว
ภาษาสวยก็จะโดย
จะโดนภาษาเขมรหรือ
ภาษาอีสานก็กินข้าว
กินข้าว
กินข้าว
ภาษาจีนก็ซื้อฟ่าน
เสีย
อะไรนะปู่
ซื้อฟ่านซื้อฟ่าน
เสียฟาง
ซื้อฟ่าน
เสียฟางจะโดย
ซิลฟาง
ฮบบาย
กิน กินข้าว
กินข้าว
อืม ทานข้าว
โอ้ย ทานข้าว
อืม
มาเด้อมาเด้อ
ภาษาบาลีมีบ่ปู่ภาษาบาลี
มาเด้อนี่เด้อนี่กำลังกำ
ฮะ
<laughs> ภาษาบาลีมีบ่
ลังกำลังจะทานข้าวอยู่นี่
ฉันข้าว
อ๋อชั้นข้าวบาลี
คนทำกับข้าว